อ่ะพร้อมเลย วันนี้ครูเก๋ดูบรรทัดสอง พร้อมยังเนื้อบรรทัดสองว่าไง ช้านางนอน เลยเปล่าเลยบรรทัดสองเปล่าบรรทัดสองซ้ายทั้งยก ไปลงกวาง เดิน ไปถอน หงวิ่งถอยหลังลงไปหน่อยลูก ถอยหลังลงไปถอยหลังตู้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 จะได้ไม่มาข้างหน้าเยอะไปก้าวซ้าย กิน เรียบ ทำยกหน้าเลยแขนตึง ไปสายมือ เอยจีบสองมือ อาม พาย เอ เอเดินดงเอยเอ เอ นารินก้าวหน้ามา ยกหน้าแขนตึง ปลายสายมือ ก้าวอาม ปั๊บนั่นแหละมิม OK เอาอีกทีหนึ่งมาหนึ่งสองสามไปก้าวซ้าย กินฮา นาริน ซน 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 ยิ้มหวานอีกเจ๊ปันนี่ เดี๋ยวไล่อยู่ปันปัญญากิ อ่ะย่อลงไปหนึ่งสองสาม ไปถอนยังเดิม ไปซ้ายอิงซ้ายให้ครู หน้ามองออกด้วย ไปก้าวอิงใส่มือไป ไปก้าว เอย อ่ะได้ไหมเอาท่าสามเนาะ ทำไมอ่ะ ก็ได้มีคนก็ได้ จะ จงจะ พิงจงกดไหล่ซ้ายไปลูกหน้าตรงไว้แอนไปเป็นเอียง ไปพนมมือหน้าตรงเปิดคางไว้ ไปเปิดคางไว้ ไปกดเลย อย่าลืมเปิดเข่าลูก จงจะ ทิ้งจงทิ้ง จะ จงจะ ทิ้งจงทิ้งจงกดไหล่ซ้ายไปทิ้ง จะจงจะทิ้งจงทิ้งย่อว่าจงจะ ทิ้งจง ทิ้งสะดุ้งขึ้นนะจะ จงจะ ทิ้งจงทิ้งจงจะ ทิ้งจงทิ้ง จะ จงจะ ทิ้งจงไปผสมหน้าตรง ไปเร็ว จะ จงจะอย่าลืมชิดขาให้ครู9ชิดจะ จงจะ จะ จงจะจงจะ ทิ้งจงทิ้ง จะ จงจะ ทิ้งจงทิ้ง จะ จงจะ ทิ้งจงอย่าลืมแยกเข่าจงทิ้ง จะ จงจะไปขึ้นเข่า เอียงซ้ายลูกเอ้ยเอียงขวาคุณครูขอโทษ จะ จงไป หน้ามองมือจีบงอแขน ไปก้าวซ้าย พิง ป้าจ๋า ป้าจ๋ามือลูกมือ ซ้าย ขวา ไปเร็วกด จะ จงจะ ก้าวขวา ชิด ซ้ายใครไม่ได้ตรงไหนบ้าง เจ็บความที่รักมือนี้ มือนี้ไง ไป ขึ้นเปิดคางเองนี่ เปิดคางไว้ กระทบก้น อ่ะเอียงไว้หน้ามองมือบนเลย ไปวัดแขนตึง ผสมตัวตรงหลังตรง ไปเร็วจะ ขยับขวาให้ครูด้วย9ทิ้งเปิดค้างไว้ ลืมอีกแล้วอ่ะสะดุ้งขึ้น ตบเท้า จงทิ้งเบลงงตรงนี้ป่ะหรือใครงงตรงนี้ แล้วชิดขวาม้วนมือ มาเป็นท่าสอดสร้อย ผสมเท้านิ่งให้ครูงงป่ะ เอาอีกทีไหม ไม่เอาแล้วอ่ะไปกระทบไปจ้า พลม สีหน้า เชิดชิน ข้าง กวาง เดิน กิน นาริน เลียบธรรม อุ้ยผ่านหมดแหละ อะไร
ครูเองยังไม่